สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับผมวันนี้เราพามาชมรถขุดเล็กยี่ห้อ IHI 60NSL นะครับผมคันนี้เรามาเสนอขายด้วยนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขุดเล็กไซซิ่งขนาด 6 ตันอยู่บูมอาร์มยาวสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้ คันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดมีที่กว้างๆสัก 5-6 ไร่ใช้งานในสวนในไร่คันนี้ ตอบโจทย์การทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ เพราะเป็นไซส์ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง เรามาดูที่สภาพโดยรวมรถรอบๆคันนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่เราทำการถ่ายให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับ สีสันอะไรก็เดิมๆนะครับ คันนี้มาในรูปแบบตู้เก๋ง คันนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่พอสมควรเลยนะครับ แบรนด์ IHI ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ อาจจะไม่ค่อยรู้จักก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว คันนี้เป็นรถขุดนำเข้านะครับผม เดี๋ยวเราพามาชมรีวิวรอบๆคันนะครับ บุงกีคันนี้ก็เป็นบุงกีสภาพเดิมนะครับ ฟัน 5 ซี่นะครับผม แล้วก็บูมอาร์มสวยเดิมนะครับผม มีโลโก้คำว่า IHI นะครับ ตัวสีขาวนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของตัวบูมอาร์ม นั่นเอง body ตัวรถคันนี้เป็น body แบบท้าย เหลี่ยมๆหน่อยนะครับผมซึ่ง ดูแล้วบึกบึนกำยำให้ความแข็งแรงและทนทานเลยทีเดียว มาในรูปแบบตู้เก๋งสีขาวนะครับ สภาพก็ สวยๆเลยนะครับ ตู้เก๋งกระจกก็ครบทุกบานนะครับผม ภายในห้องคนขับ ก็เป็นกว้างขวางเลยนะครับผมการจัดวางอะไรดูไม่เกะกะนั่นเอง control อยู่ ทางด้านข้างนะครับ control สั้นซ้ายขวานะครับ ซึ่งอันนี้เป็น control น้ำมันนะครับ การใช้งานก็ขับง่ายขับนิ่มมือเลยทีเดียว คันเร่งและตัวบังคับผานดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ตัวเดินก็จะอยู่ทางด้านหน้านั่นเองนะครับ การขึ้นลงอะไรก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว body ด้านล่างก็ทรงเหลี่ยมๆตัดไปจนถึงด้านหลังเลยทีเดียวนะครับผม ฝากระโปรงอันนี้ก็เปิดมาก็เห็นห้องเครื่องยนต์ทางด้านหลังนะครับ ก็เป็น เห็นได้หมดทุกมุมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งห้องเครื่องยนต์ก็กว้างขวางเลยทีเดียว สามารถดูได้แบบครบทุกจุดนั่นเองนะครับผม แบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านข้างๆช่องเก็บของนั่นเอง คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขา เรื่องอะไหล่ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับ สามารถหาได้ทุกชิ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับรถขุด IHI 60NSL นะครับผม ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อม ซึ่งสภาพก็ยังโอเคใช้งานได้เลยนะครับผม ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมคันนี้เราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ลูกค้าสามารถติดตามรับชมกันได้เลย คันนี้นะครับ IHI 60NSL ล้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาท 399,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจและไม่อยากพลาด สามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยนะครับ ที่เซลล์ฝ่ายขาย 061-696-0160 061-696-0160 นะครับผมและคุณจะไม่พลาดรถขุด IHI 60NSL คันนี้นั่นเองนะครับผมทางร้าน 2 รถสวยเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถ อยากจะดูรูปภาพตรงไหนเพิ่มเติม สามารถติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยนะครับผมหรืออยากดูวิดีโอแบบไหนก็สามารถติดต่อ ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ เรา พร้อมบริการให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนั่นเองนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ